เริ่มถ่ายทอดวีโอ โอ้
โตนิ้ววะ
ผู้จัดการเลย
ใหญ่แท้ใหญ่แท้
ยังหมุน
ใหญ่แท้
เอียน
เฮ้ยมันเป็นกุ้งปาก
ยังหมุนวะ
ว่า
โอ้เราเข้าคือว่ากินกับเพื่อนนี่แม่นะ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม สวัสดีครับจากมินิมอลครับผม สดจากมินิมอลฟาร์มครับ
อินดี้อินดี้มามาปนด้วยคนหนึ่ง
อ่า คืนนี้อินดี้อีสานอินดี้ฟาร์ม มาจับกุ้งช่วยนะ ครับผม
ว้าวชอบ
เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะครับว่าตัวใหญ่ขนาดไหนครับผม
เอาถังขึ้นไปกู
เดี๋ยวดึงขึ้นไปนะครับโอ้โหใหญ่จริงๆใหญ่จริง ยอมเลยครับ ของแท้แน่นอนครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาเชือกก่อน โอ้โหแปดนิ้ว
วิ่งแล้ว
เอามาแล้วนั่นไง
โอ้ใหญ่สุดยอดเลยครับ
เอ้ยถ่ายรูปแม่โอ้ย
ยิ่งกว่าเก้านิ้ว
โอ้หัวหน้ากรมประมงเห็น
เก้านิ้วครับผม
เฮ้อ โอ้ย
จะโทรเรียกมา
วัดสัญญาณมันฟ้าผ่าเนี่ย โอ้โหเรื่องคนนะ
แม่ จะมา จะมาเอากุ้งสี่โลแกบอกไว้อยู่ โหใหญ่จริงครับใหญ่จริงใหญ่จริง
มือหนึ่งเลย โอ้โหหัวบาง
ครับผมสวัสดีครับสดจากมินิมอลฟาร์มครับ
เสียงที่ใส่เสียง
เสียงพี่เสียงพี่ เดี๋ยวดึงให้ครับ ตัวนี้ นี่ป๋า
ยืนเนี่ยเหมือนก็
ไปว่าได้เลยว่าถอยลูกหน่อยหลายหลาย
ยัง
ลูกคนหลายสิ
เดี๋ยวได้ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
ถ่ายรูปงามผักเล่นถ่าย